JSV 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 is a wonderful world. JSV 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 on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับการเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ และสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะเป็นการทวนข้อสอบปลายภาคเช่นเดิมค่ะ หรือข้อสอบออนไลน์ที่เราจะต้องสอบกันนะคะ เราพร้อมที่จะไปทบทวนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันตามเรื่องต่อไปนี้เลยค่ะ และในส่วนของเรื่องที่ 1 ที่เราจะทบทวนกันในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการอ่านแผนภูมิแท่งที่มีแกนย่นระยะค่ะ โดยจุดประสงค์ของการเรียนหรือการทบทวนในเรื่องนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านแผนภูมิแท่งที่มีแกนย่นระยะได้นั่นเองค่ะ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะนักเรียนก็จะเห็นแผนภูมิแท่งนะคะ ในที่นี้เราก็จะมาอ่านแผนภูมิแท่งตามรูปภาพต่อไปนี้เลยค่ะ ในรูปที่1นะคะจะเป็นแผนภูมิแท่งเกี่ยวกับจำนวนประชากรทั่วราชอาณาจักรค่ะ พ.ศ. 2556 นะคะ ถึง พ.ศ. 2560 ถ้าเราสังเกตนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าแผนภูมินี้มีลักษณะของแกนร่นระยะนั่นเองค่ะ ในการอ่านนะคะเราก็จะอ่านปกติเหมือนแผนภูมิแท่งทั่วไปนั่นเองค่ะ แต่การแสดงการร่นระยะของข้อมูลนะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลของแผนภูมินี้มีจำนวนเยอะ เราก็เลยใช้หลักการย่นระยะนั่นเองค่ะ คำถามข้อนี้นะคะถามว่า ปีใดมีจำนวนประชากรน้อยที่สุด และจำนวนกี่คนค่ะ เมื่อสังเกตจากแผนภูมิเราจะเห็นว่าปีที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดนั่นก็คือปีพ.ศ. 2556 นั่นเองค่ะ และในปีนี้นะคะก็จะมีจำนวนประชากรทั้งหมดก็คือ 64 ล้านคนนะคะ 64,785,909 คนนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะเราก็ยังคงใช้แผนภูมิเดิมนะคะ แผนภูมิแท่งจำนวนประชากรเช่นเดิมค่ะ ในที่นี้ข้อนี้ถามว่าระหว่างปีใดที่มีการเพิ่มจำนวนประชากรมากที่สุด และจำนวนกี่คนนะคะ เราก็ดูระหว่างปีพ.ศ.แต่ละพ.ศ.ค่ะ พ.ศ. 2556 2557 2558 2559 แล้วก็พ.ศ. 2560 นะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านที่เป็นแกนแนวนอนนะคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้เป็นตัวพศนะคะ แล้วก็จำนวนเนี่ยจะอยู่ทางด้านแกนแนวตั้งนั่นเองค่ะ จากนั้นเขาถามว่าระหว่างปีก็คือช่วงของระหว่างนี้นะคะว่าระหว่างปีใดมีประชากรเป็นไงคะมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งเราก็เอาจำนวนระหว่างปี 2556 ลบด้วย 2557 เอาระหว่างปี 2558 ลบด้วย 2557 นั่นเอง ซึ่งคำตอบข้อนี้นะคะ เราก็จะได้ตรงกับปีตามนี้เลยค่ะ ก็คือปีพ.ศ. 2557 และปีพ.ศ. 2558 นั่นเองค่ะ ซึ่งจำนวนประชากรนะคะจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 604,382 คนนั่นเองค่ะ ถือว่าเพิ่มประชากรมากที่สุดในช่วงระหว่างปี 2 ปีนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในจำนวนประชากรในปี 2560 มากกว่าปี 2559 กี่คน นักเรียนก็ใช้การเทียบนะคะ ก็คือเอาปี 2560 นะคะ ลบด้วยปี 2559 ก็จะได้จำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 256,953 คนนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะในระหว่างปีใดที่มีการเพิ่มจำนวนประชากรน้อยที่สุด และจำนวนกี่คน เมื่อเราสังเกตจากแผนภูมิเช่นเดิมค่ะ เราก็จะต้องดูตรงที่อยู่ระหว่างนะคะ ระหว่างปีในช่วงของแต่ละปีนะคะว่า ระหว่างปีใดเนี่ยมีการเพิ่มน้อยที่สุดนั่นก็คือช่วงเป็นช่วงของการเพิ่มช่วงระหว่างนี้นะคะ น้อยที่สุด ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าจะมีอยู่ระหว่างปี 2558 แล้วก็ปี 2559 นั่นเอง นักเรียนก็นำปี 2559 นะคะ ลบด้วยปี 2558 ก็จะได้เป็นคำตอบออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ ปีพศ 2558 และพศ 2559 นะคะ มีประชากรที่เพิ่มน้อยที่สุดเป็นจำนวน 202,452 คนนั่นเอง และจากการอ่านแผนภูมิแท่งเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะเป็นการใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพื่อแสดงปริมาณของสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ โดยให้ความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป แสดงจำนวนแต่ละรายการนะคะ มุมฉากรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูปนะคะ จะต้องมีความกว้างเท่ากัน และเริ่มต้นจากระดับเดียวกัน ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ จะเห็นว่าด้านล่างของแผนภูมิแท่งเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ จากนั้นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปนะคะ ก็จะต้องมีระยะห่างเท่ากันเพื่อความสวยงามของการเขียนแผนภูมิแท่งนั่น และจากนั้นนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหล่านี้เราอาจจะเรียงตามแนวตั้ง หรือว่าแนวนอนก็ได้ ซึ่งในตัวอย่างคุณครูก็ได้ให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ในรูปที่ 1 และรูปที่ 2 ก่อนที่เราจะเริ่มตอบคำถามกันค่ะ และในกรณีที่ข้อมูลนะคะมีปริมาณมาก หรือใกล้เคียงนะคะ เราจะนิยมใช้เส้นนะคะ แสดงการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวน เพื่อละการแสดงข้อมูลในช่วงนั้นได้นั่นเองค่ะ และเรื่องที่2ที่เราจะทบทวนกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบค่ะนักเรียน โดยจุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้นะคะ หรือว่าการทบทวนเรื่องนี้ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านแผนภูมิแท่งเพื่อเปรียบเทียบได้ค่ะ นักเรียนคะนักเรียนสังเกตแผนภูมิแท่ง2รูปนี้นะคะ นั่นก็คือแผนภูมิจำนวนข้าราชการครูหญิง และจำนวนข้าราชการครูชายค่ะ ในสังกัดของกรุงเทพมหานครนะคะ ปี 2560 ของสำนักงานเขตบางรักค่ะ ในการเขียนแผนภูมิแท่งหรือว่าการอ่านแผนภูมิแท่งนะคะ เพื่อเปรียบเทียบ ทีนี้คุณครูอยากจะนำ2ข้อมูล เอามาไว้ด้วยกันค่ะ เพราะว่าคุณครูต้องการเปรียบเทียบระหว่างข้าราชการครูชายและก็ข้าราชการครูหญิงของโรงเรียนทั้ง 5 โรงเรียนนี้ค่ะ เราจะมีวิธีการทำได้อย่างไรนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเราจะรวมกันเป็นแผนภูมิรูปเดียวได้อย่างไรค่ะ เราสามารถทำได้โดยนะคะนักเรียน เมื่อเรานำมารวมกัน จะเห็นว่าแท่งของที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ที่แทนจำนวนข้าราชการครูนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนลาย เพื่อแสดงการเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่าจำนวนข้อมูลนะคะ เราก็แยกตามจำนวนแผนภูมิแท่งของแต่ละรูปได้เลยค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ คุณครูก็จะแยกเป็นข้าราชการครูชาย และก็ข้าราชการครูหญิงนะคะ โดยคุณครูก็จะมี ในส่วนของตรงนี้นะคะ เพื่อแยกว่าส่วนไหนเป็นของข้าราชการครูชาย และแผนภูมิไหนเป็นของข้าราชการครูหญิงค่ะ จากนั้นเมื่อเรานำมาเขียนเป็นแผนภูมิแท่งนักเรียนก็สังเกตได้ว่าช่วงระยะห่างนะคะ จะเท่ากัน แต่จำนวนแผนภูมิแท่งของข้าราชการครูชายและครูหญิงจะต้องติดกัน เพื่อให้ข้อมูลนะคะสามารถเปรียบเทียบกันได้ตามลักษณะนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าวัดทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในลักษณะของ แนวนอนอยู่ในแกนแนวนอนเหมือนเดิมนะคะ เป็นชื่อโรงเรียน และจำนวนคนนะคะก็จะเป็น อยู่ในแกนแนวตั้งนั่นเองค่ะ ที่สำคัญในการเขียนแผนภูมินะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนชื่อแผนภูมิด้วยทุกครั้งนะคะ ซึ่งในที่นี้จะเป็นการรวมจำนวนข้าราชการครูชายและข้าราชการครูหญิงหรือเราต้องนำสองอย่างนี้มาเปรียบเทียบกัน เพราะฉะนั้นเราก็นำมาเขียนเป็นชื่อรวมกันได้เลยค่ะ และในที่นี้นะคะนักเรียนเรามาลองพิจารณาอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบตามต่อไปนี้เลยค่ะ ในที่นี้นะคะจะเป็นแผนภูมิแท่งจำนวนการเกิดและการตายของประชากรตั้งแต่พ.ศ. 2556 ถึงพ.ศ. 2560 นั่นเองค่ะ โดยเราได้มีการเปรียบเทียบการเกิดแล้วก็การตายนะคะ ตามลักษณะของแผนภูมิเป็นดังนี้เลยค่ะ ในส่วนของข้อนี้นะคะคำถามข้อที่ 1 ถามว่า ชื่อแผนภูมิชื่อว่าอะไรนั่นเอง ซึ่งง่ายๆนะคะ แผนภูมิแต่ละแผนภูมิจะมีชื่อของแผนภูมิอยู่ข้างบนสุดอยู่แล้ว นั่นก็คือชื่อจำนวนการเกิดและการตายของประชากรตั้งแต่พ.ศ. 2556 ถึงพ.ศ. 2560 นั่นเองค่ะ และแผนภูมิแท่งนี้นะคะ แสดงการเปรียบเทียบข้อมูลอะไร เปรียบเทียบข้อมูลอะไรคะ ชื่อแผนภูมิก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือจำนวนการเกิดและก็การตายของประชากรนั่นเอง ซึ่งหน้าข้อนี้เราก็สังเกตได้จากมุมขวาด้านบนก็ได้นะคะ เพราะว่ามี2แผนภูมิแท่งอยู่แล้ว ต่อมานะคะ เมื่อเราสังเกตแผนภูมิ ปีใดที่มีจำนวนการเกิดและการตายต่างกันมากที่สุดและมากกว่ากันกี่คนนั่นเอง นักเรียนก็ดู สังเกตได้จากรูปแผนภูมิแท่งเลยนะคะ ว่าปีไหนที่มีต่างกันมากที่สุดแล้วก็นำมาลบกันก็จะได้ผลต่างตามนี้นะคะ นั่นก็คือปีพ.ศ. 2556 มากกว่า โดยพ.ศ. 2556 นะคะจำนวนการเกิดเป็น 782,129 นะคะคน ลบด้วยจำนวนการตายนะคะ ซึ่งก็คือ 438,648 คำตอบที่ได้ก็คือต่างกันอยู่ที่ 348,481 คนนั่นเองค่ะและคำถามในข้อสุดท้ายนะคะกับแผนภูมิเปรียบเทียบนี้ ปีใดที่มีจำนวนการเกิดและการตายต่างกันน้อยที่สุดและต่างกันกี่คน เช่นเคยค่ะนักเรียนก็สังเกตจากแผนภูมินะคะการเกิดปีไหนที่มีน้อยที่สุดนั่นเองค่ะก็คือปี 2559 นะคะต่างกันอยู่ที่จำนวนการเกิดคือ 704,058 คนลบด้วยจำนวนการตายก็คือ 480,434 ผลต่างที่ได้ก็คือ 1,624 คนนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของการเขียนแผนภูมิแท่งที่มีแกนย่นระยะ จากข้อมูลนี้นะคะก็คือเป็นตารางแสดงข้อมูลนั่นเองค่ะ นักเรียนจะต้องนำตารางนี้นะคะ ไปเขียนแผนภูมิแท่งเพื่อแสดงการย่นระยะนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ จำนวนข้าราชการครูสังกัดกรุงเทพมหานครปีการศึกษา 2560 นะคะ อันนี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อของแผนภูมินั่นเองนะคะ นี่คือชื่อของแผนภูมินะคะ ทีนี้แกนแนวตั้งเราก็จะเป็นจำนวนคนนะคะ เมื่อเรานำมาเขียน และแนวนอนก็จะเป็นชื่อของสำนักงานเขตแต่ละเขตนั่นเอง สังเกตนะคะ แกนย่นระยะเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เนื่องจากว่าข้อมูลนี้นะคะมีจำนวนมากเกิน 30 ขึ้นไปนะคะ เราก็เลยใช้เส้นแกนย่นระยะ เพื่อให้ข้อมูลกระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะนักเรียนเราจะมาเขียนแผนภูมิแท่งเพื่อเปรียบเทียบกันบ้างค่ะ จุดประสงค์ของเรื่องนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนแผนภูมิแท่งเพื่อเปรียบเทียบจากข้อมูลที่กำหนดให้ได้นะคะ ก็จะได้ลองฝึกเขียนเหมือนกันค่ะ ในที่นี้นะคะจะเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ เปรียบเทียบระหว่างจำนวนโรงเรียนขนาดเล็ก กลางใหญ่ของสำนักงานเขตต่างๆ สังกัดกรุงเทพมหานคร ปีการศึกษา 2560 นั่นเองค่ะ และในที่นี้นะคะนักเรียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบข้อนี้จะมีทั้งหมด 3 แท่งด้วยกันค่ะ ก็จะมีเล็ก กลาง และก็ใหญ่นะคะ ซึ่งเมื่อเรานำมาเขียนแผนภูมิแท่งก็จะได้เป็นเปรียบเทียบ 3 แท่งดังต่อไปนี้ค่ะ และต่อมานะคะเราจะมาดูเรื่องของตารางแสดงจำนวนค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าตารางแสดงจำนวนเป็นอย่างไร เป็นแบบนี้นี่เองค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะนำไปเขียนแผนภูมินะคะ เราก็จะต้องมีข้อมูลก่อน ซึ่งข้อมูลนะคะ เราอาจจะจำแนกมาโดยเป็นตาราง หรือว่านำไปเขียนเป็นกราฟก็ได้ค่ะ ซึ่งในลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าตารางแสดงจำนวนข้อมูลนั่นเองค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะ ตารางแสดงจำนวนข้อมูล เมื่อเรานำมาเขียนเป็นแผนภูมิ แสดงการเปรียบเทียบเราก็จะได้เป็นตามนี้เลย และนี่ก็คือชื่อแผนภูมินะคะ และก็ตรงนี้จะเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบซึ่งสีเหลืองก็จะเป็นระดับประถมศึกษา สีชมพูก็จะเป็นระดับ มัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็สีเขียวก็จะเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ เมื่อนำมาเขียน แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนักเรียนสังเกตช่วงนี้นะคะ เขาจะห่างเท่ากันหมดเลยนะคะ แต่แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยจะต้องอยู่ติดกันนะคะ ไม่ต้องห่างกัน ทีนี้ เราจะห่างเฉพาะช่วงที่จำนวนข้อมูล ต่างออกไปเท่านั้นเองค่ะ ในข้อนี้จะมีเส้นของแกนร่นระยะด้วยนะคะ เนื่องจากว่าจำนวนนักเรียนมีจำนวนมากพอสมควรค่ะ เราก็เลยต้องใช้เส้นในการ ย่นระยะของข้อมูลค่ะ และแกนแนวตั้งก็จะเป็นจำนวนคนเช่นเดิม และแกนแนวนอนก็จะเป็นภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้นั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่นิยมนะคะ เราจะเขียนแผนภูมิในแนวตั้งมากกว่าแนวนอนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าในที่นี้นักเรียนสามารถทำเป็นแกนแนวนอนก็ได้ แนวตั้งก็ได้ตามความสะดวกเลยค่ะ ซึ่งสรุปง่ายๆนะคะ การเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลของสิ่งเดียวกันและมีลักษณะเหมือนกันตั้งแต่ 2 ชุดขึ้นไปนั่นเองนะคะ โดยต้องมีการกำหนดสัญลักษณ์เพื่อแสดงข้อมูลแต่ละชุดด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเปรียบเทียบแล้วก็เกิดความงงนั่นเองค่ะ นักเรียนก็เลยจะต้องแยกชุดข้อมูลนั่นเองง่ายๆนะคะ เพื่อง่ายต่อการเปรียบเทียบนั่นเองค่ะ และในส่วนนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ทดลองทำกันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณครูก็ไม่ได้ให้การบ้านนักเรียนนะคะ แต่ว่าในชั่วโมงนี้เพื่อให้นักเรียนฝึกการเขียนกราฟได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัด 1 ข้อนั่นเอง ซึ่งในข้อนี้คุณครูก็จะมีโจทย์มาให้นะคะ โดยให้นักเรียนเลือกระหว่างแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ โดยใช้เส้นร่นระยะด้วยนะคะ เพราะจากการดูจำนวนข้อมูลแล้วเนี่ย นักเรียนต้องใช้แน่นอน เพราะฉะนั้นใช้2อย่างเลยนะคะ การเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ โดยใช้เส้นย่นระยะนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็จะทบทวนเยอะหน่อยนะคะ นักเรียนเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องแล้วก็ มีในข้อสอบปลายภาคหรือข้อสอบออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็อย่าลืมฝึกทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เต็มที่นะคะนักเรียน จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยนำมาส่งคุณครูในชั่วโมงถัดไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะ เราก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในชั่วโมงค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ นักเรียนเซฟตัวเอง กินร้อนช้อนกลาง หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะนักเรียน